สวัดีสวัสดีนี่มาลินทุงให้หินได้เหมือนเดิมอยู่เคียงเชียงขวงโอ้มาไก่เนาะเป็นอากาศอากาศเย็นเย็นเย็นเดวะฝนร่มคือบ้านเฮาวไงหนาวอยู่บ่หนาวแต่ว่าเย็นธรรมดาเนาะบ้านเฮาทั้งเย็นทั้งลมนี่พาไปเบิ่งจุดได้ก่อนหน่อยพห้ปเบิ่งจุดจุดที่นิดแล้วก่อนจุดแรกจุดจุดโน่นนี่เนาะจุดนี่แหละชิปเลยนะวาะจุดจุดโน่นก่อน แมนบาทงให้ยินตั้งครูโคโลยังแท่งไหมแมนแมนแมนเนาะสุภาพแล้วรับเกาซะโอ้งามเนาะสลับซับซ้อนยื่นอย่างหมดสลับซับปสลับซับซ้อนจังย่ายอยู่นี่เนาะอย่างก็เขียว อยงได้เฮียกี้ไว้บอไว้ก็ต้องไว้แล้วะไว้ก็ต้องไว้เพิ่นวะโดนมาเธอหนึ่งเนาะอือโอ้ขกัขกขักวี่วงามงามเลยเซสมัยนั้นเพื่อนพักคนที่สองอีกน่อยใช่ไปมครับโอ้พาวงปิดล้อมตอนนั้นนะบอถึงถึงยิ่ยงบอคืนมาฮอดแล้วบ้านนี้ มีหม่มูอีกู้สาอีกเนาะมีสาวพรอนอีก <c oughs> <c oughs> คือกับเอฟซีเลยเนาะถ่ายนี้ไหมได้ถ่ายอยู่ได้หน่ ก็อยากกินหมูมูเดเลยนะขื้แตกกอเลยเช้านี่ลายลายห้แตกกมีอือมันจุดที่เด้อแข้งสิขวงเมืองหนาว โอ้ยกัวคุ้มระเบิดกระเบิดมันก็ไรกันแล้วตัวเนาะเสียงเห็นยังวันที่สองเดินเด้อันนั้นไมนทำทำลูกสุภาพด้ตัวนั้น่นิดหนึ่งเนาะอจารย์ชิดท้นถาไขอเนี่ยสภาพเหมือนน้ำบ่ ม,มอ,อย่างกุญซ์บอลที่สองเลยพี่น้องเด้อแรงที่สองเด้อพี่น้องไปมาแข่งเส้นควงแล้วก็มาเที่ยวลงเบิงเนาะห <c oughs> ย่ากับเขียวเขียว เดี๋ยวจนนี่อย่างไายสักคนจนนี่อย่างไายเนี่ยปุ้ยเปไหนวะอ้าวทายหนึ่งสองสามทายเน่เด้พี่น้องเออมาแล้วนะกะยูทูบเปอร์ได้ค่ะยูทูบเปอร์มือใหม่ทายอะไรทักทายดูฮัลโหลสบายดีจะมาแต่ไซเนอร์งให้เดอรเฮียฮเดอเพิ่งมาจากเทียนแล้วมาหากรรมเืิดทำเอิดโอ้เพิ่นมาจากประเทศ ประเทศได้นอประเทศเล่าดีเลยยังใหญ่อ <Was> ยู่ด้วยคือนอนนี่ผู้ชายหุบเนี่ยแกโหยังใหญ่ทัวเ์บ้าเลยนี่ใหญ่ก็เคี้ยวสะอุ่มอยู่ยีนอนบาเยกะบังดูท่านให้คนยวนี้มามัเฮ็ดนี่บ้อมั้งบุมีเครื่องมือทันสมัยยังนี่เนาะ มันว่าให้เหล่ามันม่ให้เหล่าคุณเจ็ดเจียงคุณเจียงเ่นบคุณชเจียงนะว่ามันเจ็ดเจียงค,คุณเชียงเาสอบ่กี้นี่นอส,ออส,อสคุเจ็ดสอก <c oughs> เบิ่งผาพแบบรววยไปเลยพี่น้อง โอ้อันนั้นกับบันทึกวิดีโออยู่ด้วยเห็นด้วธรรมดาเป็นไลฟ์สดเพราะไลฟ์สดเหี่ยมีอะเบิ่งบ่เห็นบันทึกวิดีโอไลฟ์ูลายลายลายถือว่าคุ้มค่าน้อเป็นมาเที่ยบยุธงบุธงขยี้ห็นข้องเก่าข้องแก่สมัยก่อน สมัยดึกดับบันเป็นมอรดกโลกแลละตอนนี้ไปเบิงามมา่ง้ำมันนี่มีถ้ำนี่นี่ถ้ำถ้ำยังก่อนประเดินตัวนี้นะถ้ำรุ่ง ทำยัง <Moment. S 2> <c oughs> เต้าเต้าต้มเหลาโบแมนโม้ททา่ทำใอ้กิลลังมันเามาที่สองทำยังก่อกิลงังโบแมนทำทำลูกเสื้อผ้าเบาโคตรละทำเนาะอะไรียเมืองเวียงไส้ไม่งั้างาน,นย่ามในกรย่ามนิดนึงหยา่าเขียวสะอุกเลย <c oughs> นี่ดอกใหม่งา่าม สวยสุดสวงามเบิ่งวก็ประทับตาประทับใจเห็นแหลกกันยาม่อยู่พวกเขาคนมากมาที่น้ำใองทัพที่สงนี้เออสบายดีเจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้วเดี๋ยวนี้พวกเากำลังมุ่งหน้าไปหน้าถ้ำเด้นหน้าถ้ำอับุนเลยหน้า้ำไปเลยหน้าถ้ำับผู้วาบอะไรต่าเดนีกลังมีผู้อ่านหายจะ่ทจพองซองพนธิเศเอารายละเอียดให้นะเจอกัเลย แต่ว่านนแต่ว่าในแรกยาฮูว่าทำเลิกเนาะเลกสนองทำยังนี่สนองอันนี้คือโอ้ทำพิ่งนผึ่งเนโอ้มีหังงผึ่งนีพี่น้องตัวที่เนี่อันนี้เป็นเท้าถุงระเบิด้อนกับซีเมนต์กันดาวกขดพซีเมนตบอนลีไพรเนาะัวนี้ของบันดาโซลีของรับโรงานระเบิดคึกคัการสกุล อัอนานบ่อันนี้เป็นห้ข้อมูลละเอียดเนาะมีตัวเด็ดด้วพี่น้องเนอมีตัวเด็ดเดินหนีได้มีตัวเด็ดตัวเด็ดมีห้างเิพี่น้องนี่บริเวณคุนราห้ข้อมูลนานบนชุดอะไรเดือนึ้เดือน <c oughs> เอาพี่โอกาสมาเบ่งเด้อพี่น้องจ <c oughs>